คุณคิดว่าโอกาสของชีวิตคนเนี่ยมันมาจากไหนครับ มันมาจากต้นทุนเวลาหรือทางกายภาพที่คุณมีสมบูรณ์ จริงๆแล้วโอกาสเนี่ยมันไม่ได้มาจากสิ่งเหล่านั้นหรอกครับ แต่โอกาสมันมาจากข้างในภายในตัวคุณนะครับ วันนี้ถ้าคุณมีตาที่มองเห็น แต่ว่าใจคุณมืดบอดนะครับ คุณไม่สามารถอนุญาตให้ตัวเองเห็นโอกาสได้เลย คุณเชื่อไหมครับ ต่อให้มีโอกาสอยู่ตรงหน้า คุณก็ไม่สามารถที่จะรับโอกาส ตกลงกับโอกาสนั้นได้ เพราะว่ามันไม่ใช่คุณครับ เพราะคุณไม่เห็นโอกาส และนั่นแหละครับ แม้ทางกายภาพเราจะมองเห็น เราก็ไม่สามารถมองเห็นอะไรดีๆได้เลย แต่ถ้าบางคนครับ อย่างเมื่อวันก่อนนะครับโอป้าจัด webinar เนี่ยก็จะมีพี่ท่านหนึ่งนะชื่อพี่ใหม่นะครับ ซึ่งเขาเนี่ยพิการทางสายตา แต่ว่าเขาไม่ได้พิการทางใจครับ วันนี้ก็เลยเป็นคำคมให้คุณครับว่า ถ้าคุณพิการทางตานะทางกายภาพนะหรือวันนี้คุณอาจจะมีความพิการทางอื่น หรือคุณไม่สมบูรณ์แบบในด้านอื่นๆเช่นไม่มีทุนไม่มีเวลา แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้ใจคุณบอดใช่ไหมครับ ถ้าใจคุณบอดนะครับมันก็ไม่เห็นอะไร แต่บังเอิญว่าทางกายภาพเนี่ยไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขาครับ เพราะว่าใจเขาเนี่ยเป็นใจที่กล้าหาญเป็นใจที่แข็งแรง เป็นใจที่อยากเติบโต คุณลองคิดดูสิครับว่าจะทำให้เขาเนี่ยเติบโตได้ไหมแน่นอนครับเขาก็หาเวลาในการมาเรียน webinar สัมมนาต่างๆ ฟัง YouTube ย้อนหลังเพื่อพัฒนาตัวเอง เขาพยายามไลฟ์สดนะเพื่อสร้างชีวิตให้กับครอบครัว แม้เขาจะมองไม่เห็น เขาพยายามจะฟังนะ แม้เขาจะมองไม่เห็นครับเขาก็ใช้เครื่องฟังเห็นนะครับ ถ้าเกิดว่าใจไม่ได้บอดเนี่ยทางกายภาพมันจะปิดกั้นมันจะฉุดรั้งคุณแค่ไหน คุณก็สามารถทำได้ อย่าให้ข้ออ้างทางกายภาพมาเป็นตัวหยุดคุณ ว่าคุณทำไม่ได้หรือมันยากเกินไป เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเริ่มต้นในวันนี้ โดยการอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ไม่สนใจว่ากายภาพเป็นปัญหาอะไร แต่สนใจว่าวันนี้ฉันทำอะไรให้ดีขึ้นแล้วหรือยังก็พอครับ ใครคิดว่าทำได้พิมพ์ทำได้มาเลยครับโอปป้าอิสานสวัสดีครับ